สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนึงนะครับ ห่างหายไปนานนะฮะวันนี้มาแนะนำสินค้าตัวใหม่ของในสินค้าเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าในตระกูล OASIS Power นะฮะ OASIS Power เนี่ยเป็นแบรนด์ของทางเราเองนะฮะมีเราเราออกแบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าสำหรับงานแคมปิ้งและรถบ้านโดยเฉพาะนะฮะซึ่งตัวแรกที่เราออกไปในตลาดก็คือเป็น power supply เป็น power station นะครับแต่เป็นแบบ fix ติดตั้งในรถบ้านนะครับตั้งแต่ออกมาจนถึงทุกวันนี้ก็ติดตั้งไปหลายร้อยชุดแล้วนะฮะมีขนาด
Wow.
แปด กิโลวัตต์ สิบหก กิโลวัตต์สำหรับใช้กับรถบ้านโดยเฉพาะ ทีนี้วันนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งซึ่งออกแบบมาให้ใช้คู่กับตัวนั้นเหมือนกันนะฮะเป็น OASIS Portable Generator รุ่น เอช ไอ จี สี่สองหนึ่ง ไอ นะฮะสีเนี่ยชัดเจนนะครับ สีเดียวกับ OASIS ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัว OASIS เลย หน้าตา เอ๊ะทำไมคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเครื่องปั่นไฟที่ขายดีที่สุดตัวหนึ่งของเราเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเราไปคุยกับโรงงานว่า โอเค เราอยากจะได้เครื่องปั่นไฟที่พัฒนาฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาอีก สองสาม รายการนะฮะ เทียบกับตัวเดิมนะฮะ ซึ่งซึ่งของเดิมก็ดีอยู่แล้วนะฮะ แต่เราพัฒนาขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเนี่ย จะมีบางฟังก์ชันที่หลังจากที่เราขายออกไปแล้วเนี่ย ลูกค้าก็แนะนำเราว่าเออตัวนี้มันมันน่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าเราเจอปัญหาเราเจออุปสรรคอะไรบ้างในการเอาไปใช้งานนะฮะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำตัวใหม่ตัว OASIS เอช ไอ จี สี่สองหนึ่ง ไอ นะครับ ที่เห็นตัวนี้เขียวๆตัวนี้นะฮะฟีเจอร์เดิมทุกอย่างมีครบหมดนะครับ มีครบหมดของเดิม แต่ว่าเพิ่มมามากขึ้นนะครับโอเค เรามาเจาะลึกกันเลยนะฮะทำไมต้องเป็นโมเดลนี้นะทำไมต้องเป็นโมเดลนี้ สิ่งแรกเลยก็คือ สิ่งที่เป็น patent เลยเป็นที่นิยมของตัวนี้ก็คือว่าเมื่อเราปิดปุ่มน้ำมันนะฮะทั้งสองจุดแล้วเนี่ย เครื่องตัวนี้มันสามารถวางนอนได้นะฮะอันนี้เป็นเป็นไฮไลท์เลยนะฮะเป็นไฮไลท์เลยเป็นยี่ห้อเดียวที่มีจะบอกว่าเป็นยี่ห้อเป็นเป็นแบบเดียวเป็นดีไซน์เดียวที่มีเลยก็ได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยสามารถที่จะวางวางตั้งอย่างนี้นะฮะแล้วก็วางนอนได้
Wow.
เราแค่เราแค่ปิดปิดสองที่นะฮะปิดปิดที่ฝาบนนี้กับปิดตรงนี้ แค่สองที่เนี่ยก็สามารถที่จะวางนอนได้ ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ของผู้ผลิตโรงงานนี้นะฮะเขาสามารถที่จะออกแบบอุปกรณ์มาให้วางนอนอย่างนี้ได้ทำให้ประหยัดเนื้อที่ในการจัดเก็บนะครับ ทีนี้พอมาพอจะใช้งานเนี่ยมันก็ต้องวางตั้งขึ้นมาอย่างนี้เพื่อจะใช้งานนะฮะสิ่งที่เราเพิ่มขึ้นมานะฮะมี ส่วนอื่นๆเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง ทีนี้นอกจากฟีเจอร์เรื่องของการวางตั้งวางนอนได้นะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเครื่องปั่นไฟขนาด สอง กิโลวัตต์เนี่ยนะฮะ สองจุดหนึ่ง เค วี เอ เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลวัตต์นะครับ น่าจะเป็นตัวเดียวในตลาดที่เป็นเครื่องขนาด หนึ่งจุดแปด กิโลวัตต์ที่สามารถสตาร์ทด้วยระบบไฟฟ้านะฮะปกติแล้วเครื่องปั่นไฟที่สตาร์ทด้วยระบบไฟฟ้าเนี่ยจะเริ่มที่ประมาณ สามจุดห้า กิโลวัตต์ ซึ่งเครื่อง สามจุดห้า กิโลวัตต์เนี่ย ก็จะมีข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะหนัก นะฮะมันไม่สามารถยกได้ด้วยคนเดียวนะฮะคนเดียวยกเครื่องไม่ได้มันต้องเป็นสองคนช่วยกันหามแต่อันเนี้ยเป็นเครื่องที่น้ำหนักมันกำลังพอดีพอดี นะครับ แล้วก็ด้วยรูปทรงของมันเนี่ย เราออกแบบมาให้มันเหมาะกับการใช้งานกับรถบ้านโดยเฉพาะนะครับก็คือตัวนี้ กำลังอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ซึ่งถ้าได้ใช้ Air กับ Air Inverter เนี่ย นะฮะใช้กับ Air Inverter เนี่ยสามารถใช้ได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะฮะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ยโดยใช้เครื่องนี้ได้เลยนะฮะ ทีนี้ฟีเจอร์เราเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยที่เราไปที่เราไปคุยกับโรงงานเพื่อให้ผลิตให้เราเป็นตัวเนี่ย ก็คือว่ามันจะมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาเพื่อสามารถที่จะทำงาน ควบคู่กับ OASIS Power Station เราได้ นะฮะดีขึ้นนะฮะทำงานเป็นลักษณะของ Hybrid Mode แต่ในปัจจุบันเนี่ยตัว OASIS Power Station ที่ตัวที่อยู่ในในรถบ้านตัวนี้เนี่ยมันยังเป็นแบบ Fix นะฮะยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็น Portable นะฮะถัดมาหลังจากที่เราไปคุยกับเขาว่ามีอะไรบ้างที่ที่คนไทยอยากได้นะฮะอันแรกเลยก็คือ ล้อนะฮะล้อตัวเนี้ย นะฮะจะสังเกตว่ารุ่นรุ่นเดิมเนี่ยเราเป็นแบบ on road เราเรียกว่า on road ดีกว่านะฮะ แต่ตัวใหม่เนี่ย เราสามารถที่จะ สวิงล้อออกมาได้ นี่สวิงล้อปุ๊บออกมาอย่างนี้ นะฮะ สวิงล้อมาปุ๊บจะเห็นว่าเครื่องมันจะสูงขึ้น นะฮะ เวลาเรา ลากเนี่ย ท้องตัวนี้จะสูงกว่าเดิม นะฮะ อันนี้เป็นไฮไลท์เลยก็คือเพราะว่าเราไปแคมปิ้ง จุดที่เราไปแคมปิ้งมันคงไม่ลาดยางลาดซีเมนต์ทั้งหมดนะฮะเรามีปัญหาตัวเดิมเนี่ยมันมีปัญหาว่าเวลาเวลาดึงไปเนี่ยมันไปโดนสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยมันลากไม่ไปเพราะล้อมันอยู่ติดพื้นเพราะว่าตัวท้องมันอยู่ติดพื้นนะฮะอันนี้เป็นไฮไลท์เลยก็คือมี off-road mode มีลูกกลิ้งที่เป็น off-road mode เพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนที่ตอนที่เราจะลากไปในสนามหญ้าเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้มันสูงขึ้น นะฮะ อ่าใน physical ที่เห็นชัดๆอันแรกเลยนะฮะ เรามี off-road mode เวลาเก็บก็ง่ายๆครับก็สวิงตัวนี้กลับ ถัดมาจุดที่สองที่แตกต่างจากรุ่นเดิมที่เคยเห็นคุ้นตากันก็คือตัวเนี้ย ปกติจะมีปุ่มโช้ค นะฮะจะมีปุ่มโช้คตรงนี้เวลาสตาร์ทด้วยเครื่องเย็นเนี่ยตอนเครื่องเย็นๆเนี่ยเราต้องดึงโช้คแล้วสตาร์ทไม่ว่าเราจะสตาร์ทด้วยไฟฟ้าหรือสตาร์ทด้วยมือดึงนะฮะ ต้องมีโช้ค แต่ตัวเนี้ยเป็น โช้คอัตโนมัติคือเป็นโช้คไฟฟ้า งั้นถ้าเครื่องเย็นเนี่ยเครื่องมันจะทำการดึงโช้คให้เราอัตโนมัติเราไม่จำเป็นต้องมาดึงเองละ นะฮะก็คือเป็น auto โช้ค นะฮะฟีเจอร์ถัดมาที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ ตัวนี้ฮะ ที่จุดบุหรี่ เครื่องปั่นไฟปกติเนี่ยมันจะเป็นขาปลั๊กแบน ปรับองศาเอียงๆเข้ามานิดนึงนะฮะเป็นปลั๊กสิบสองโวลต์แต่ว่าไอ้ปลั๊กหน้าตาอย่างนั้นเนี่ยมันมันต้องใช้ปลั๊กของของเขาโดยเฉพาะ มันก็ไม่ค่อยสะดวก เวลาจะใช้งานเราต้องการไฟสิบสองโวลต์ไปชาร์จแบตไปต่อพ่วงชาร์จแบตรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนตรงนี้มา ให้เป็นปลั๊กสิบสองโวลต์ที่เป็นเหมือนปลั๊กที่จุดบุหรี่นะครับซึ่งปลั๊กตัวนี้เนี่ยมันเป็นทั้ง Input และ Output คำว่าเป็น Input ก็คือ เราในชุดเราจะมีอะแดปเตอร์ตัวเล็กมานะฮะอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่ในตัวเขาเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานนานๆเราต้อง เราไม่ได้ใช้งานนานๆเราต้องชาร์จแบตเราก็เสียบไฟบ้านนี่แหละเสียบเข้าไปเพื่อจะชาร์จแบตในตัวเพื่อให้แบตในแบตเตอรี่ในตัวเนี่ยพร้อมใช้งานตลอดเวลานะครับเราก็เสียบผ่านพอร์ตสิบสองโวลต์นี่แหละก็คือหน้าตาเหมือนปลั๊กที่จุดบุหรี่ หรือเราจะ เสียบสิบสองโวลต์ตัวนี้เพื่อเพื่อออกมาเป็นขั้วบวกขั้วลบไปชาร์จแบตรถยนต์กรณีแบตอ่อนเราสตาร์ทเครื่องปั่นไฟเพื่อชาร์จแบตรถยนต์เราได้นะฮะอันนี้ก็ อีกวัตถุประสงค์หนึ่งหรือตัวนี้ก็เสียบที่จุดบุหรี่เพื่อออกมาเป็นอุปกรณ์อื่นๆพวกเครื่องดูดฝุ่นสิบสองโวลต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นสิบสองโวลต์นะฮะ กินกำลังไม่เกิน หนึ่งร้อยวัตต์นะครับกินประมาณหนึ่งร้อยวัตต์นะก็สามารถที่จะเสียบในสิบสองโวลต์พอร์ตนี้ได้นะฮะ ส่วนอื่นๆที่มีเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเห็นว่ามันมีไฟตรงนี้ที่เขียนว่า Bluetooth นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เด่นกว่าตัวเดิมก็คือ เราเรามีอุปกรณ์ที่สามารถที่จะ ควบคุมนะฮะมีแอปพลิเคชันที่ลงบน Android โทรศัพท์ที่เป็น Android นะฮะ อ่า iPhone เนี่ยต้องรออีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับแต่ว่า Android เนี่ยตอนนี้ใช้ได้เลยก็คือเราสามารถลงแอปชื่อว่าแอป GenMate นะฮะแอปตัวนี้เนี่ย จะเป็นสื่อสารผ่านบลูทูธเพื่อสามารถที่จะสั่งงาน Start นะครับหยุด หรือว่าดูว่าตอนนี้การกินกำลังของของเครื่องเนี่ยออยู่ที่กี่วัตต์นะครับ เราใช้งานมาแล้วกี่ชั่วโมงอะไรต่างๆนะฮะ ส่วนพอร์ตข้างบนสองพอร์ตตัวนี้เนี่ยอันนี้คือขนานกันเพื่อให้มันเพิ่มกำลังเป็น สามจุดหก กิโลวัตต์อันนี้คือเหมือนเดิมนะฮะเหมือนที่มีอยู่แล้วจะเห็นว่ามันมีเพิ่มมาอีกหนึ่งพอร์ตก็คือพอร์ตที่เป็นปลั๊กหมุนๆตรงนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นพอร์ตที่ใช้งานคู่กับตัว Oasis Power ที่เป็นตัว Power Station นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบ Fix หรือแบบ Portable ในอนาคตนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับที่เป็นฟีเจอร์ที่โดดเด่นขึ้นมากว่าตัวเดิมนะครับโอเคเรามาเจาะลึกถึงการใช้งาน